ครับพี่น้อง วันนี้จะมาพาต้มยำหัวปลาสวายพี่น้อง เนี่ย ผมล้างเรียบร้อยผ่าแล้วนะครับพี่น้อง ซื้อมากิโลหนึ่ง สี่หัวพี่น้อง นี่ผ่าเรียบร้อย เดือดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่เกลือลงไปก่อนพี่น้อง ใส่เกลือไปช้อนหนึ่ง รสดีพี่น้อง รสดี รสช้อนหนึ่ง ชูรสเป็นนิดนึงพี่น้อง ใส่ข่าไปเลยพี่น้อง ข่า รากผักชี น้องนี่รากผักชี ตะไคร้ พริกสดทุบ ใบมะกรูด หอมหัวแดง มะเขือเทศ มะกอก มะกอก ใส่ลูกมะกอกไปด้วยพี่น้อง ใส่ลูกมะกอกไปสองลูก ส่วนมะนาวเนี่ยลูกหนึ่ง มะนาวลูกหนึ่งเดี๋ยวบีบใส่ทีหลังกับหอมผักชี ชีไปเรื่อย นี่ก็เดี๋ยวใส่ทีหลังพี่น้อง เดือดแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่หัวปลาลงไปเลยพี่น้อง ใส่หัวปลาแล้วปิดฝาไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูแล้วค่อยตักพวกฟองๆออกทิ้งนะพี่น้อง พี่น้อง หลังจากเราต้มไปพักหนึ่งแล้ว เปิดดูก่อน เดือดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้องตักฟองๆนี้ออกนะครับ เนี่ย มันเป็นพวกคราบเลือดคราบอะไรที่ว่ามันติดๆอยู่พี่น้อง มันขึ้นเป็นฟอง หอมหอมมะกอกมากเลยพี่น้อง มาพี่น้องเรามาดูอีกรอบ ก่อนชิมรสพี่น้อง ต้มไม่นานครับ ประมาณสัก 20 ถึง 30 นาทีพี่น้อง เนี่ย นี่ก็โอเคแล้วพี่น้อง สุกแล้วแหละ ชิมรสดูก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้อง จะใส่มะนาวนี้เลยพี่น้อง ที่มะนาวลูกนี่เลย ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะพี่น้อง ใส่เพิ่มเติมอีกได้ ทีนี้ผมใส่มะกอกด้วย ใส่มะเขือเทศด้วย ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง หอมต้นหอมผักชี ผักชีไปเรื่อย ใส่ไปเลยครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง สุกแล้วครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ปรุงรส พร้อมเสิร์ฟ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง สวัสดีไปยังพี่น้อง สปป.ลาว สำบายดีเด้อครับพี่น้องเด้อ ทั้ง สปป.ลาว และทั้งทางเวียดนามและยุโรปและอีกหลายๆประเทศ รวมทั้งในประเทศด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับ FC ที่ติดตามผมและคนที่เข้ามาทั้งเก่าทั้งใหม่ที่ติดตามผมก็ขอบคุณมากๆครับ มา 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 วันนี้ มาทานด้วยกัน ต้มหัวปลาสวายพี่น้อง ต้มหัวปลาสี่หัว เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปพี่น้อง วิธีการต้ม ไม่ให้เหม็นคาว ต้มใส่เครื่องเยอะๆพี่น้อง เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ผมเอามาหัวครึ่ง กลัวกินไม่หมดกับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ มา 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 ขออนุญาตตั้งนี้แหละ แดดร้อนพี่น้อง อาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยนะ แสงมันย้อนสะท้อน ข้างหลังครับ หม้อต้ม หม้อต้มพี่น้องเห็นไหม เอาตั้งไว้ข้างหลังเนี่ย กินสดๆเพิ่งปรุงมาเนี่ย เตาอยู่ตรงเนี้ย เตาข้างๆผมเนี่ย มา มาพี่น้องมา แซ่บๆเลยวันนี้ นี่เลยพี่น้อง มันหอมเนี่ย หอมมะกอก ขออนุญาตตักข้างนอกพี่น้อง เอาหัวปลาใส่อย่างนี้ ได้กินแบบสะใจหน่อยนี่ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม ขออนุญาตมือลุยเลยนะพี่น้องเนาะ ลุยเลยเด้อพี่น้อง ลุยแบบบ้านๆ เลย แบบอีสานบ้านเรายังฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแจ่วมาจ้ำ เดี๋ยว ซื้อมาเมื่อวานกิโลหนึ่ง สี่หัวพี่น้อง มันดี นี่ก็มันยิ่งกว่าหมูพี่น้อง ใครบอกหมูแพงนัก กินหัวสวายถูกๆ ไม่แพงด้วยพี่น้อง กิโลได้สี่หัวห้าหัว นี่นะหัวใหญ่นี่พี่น้อง หัวใหญ่ได้สี่หัว อร่อยหัวปลาสวายพี่น้อง ปลาก็หาไม่ได้พี่น้อง ช่วงนี้น้ำทะเลเขียว เป็นอะไรนะ แพลงบุมตันอะไรเขาเรียก อะไรตันตัน แพลงบุมตันอะไรสักอย่างอะพี่น้อง เรียกไม่ถูก ทำน้ำทะเลเขียวอะ นี่ปลาเลยไม่เข้าพี่น้อง อดลงหาปลาเลยช่วงนี้ มันดีมากพี่น้อง อร่อย มันแบบนี้พี่น้อง อร่อย ใครกินหัวปลาเป็น โอ้โห สุดยอดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย หัวปลาช่อน หัวปลาสวายนี่สุดยอด เนื้อเยอะ สุดยอด น้ำซุปจะออกดำๆ หน่อยนะพี่น้อง เพราะใส่มะกอก แต่ว่าหวานอร่อย กลมกล่อมมากเลย แซ่บๆ มันๆ นั่นพี่น้อง มันอร่อยนะ น้ำต้มอร่อยมากพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง อาจจะดูมูมมามไปหน่อย กินหัวปลาแบบนี้แหละ กินเรียบร้อยไม่ได้หัวปลา เอาพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้มหัวปลาสวาย ต้มส้ม ใส่มะกอกใส่อะไร เดี๋ยวไปดูในคลิปพี่น้อง ไปดูในคลิปผม คลิปผมไว้หัว วิธีทำผมไว้หัวคลิปพี่น้อง นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมเหมือนเดิมพี่น้อง การกินวันนี้อาจจะดูไม่สุภาพไม่เรียบร้อย เพราะว่ากินหัวปลาพี่น้อง อาจจะมูมมามไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ช่องแก่นกินชมจากลาไปก่อน ค่อยพบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้อง สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ